ฮัลโหล วันนี้ทำลาบหมูแบบไม่มีใบสะระแหน่กินกันนะ เครื่องปรุงง่ายๆเลย หอมแดง ต้นหอมผักชี อันนี้ผงลาบได้มาฟรี ของยี่ห้อแม่การ ก็เลยลองใช้ ใช้มาหลายรอบแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เพราะหลักๆใช้แค่พริกป่นมะนาว น้ำตาล น้ำปลา แค่นี้ก็ออกรสลาบแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ข้าวคั่วก็ได้ เพราะไม่ชอบกินลาบแบบหนืดๆอะ ใส่ข้าวคั่วแล้วรู้สึกว่ามันหนืดๆ ชอบกินแบบนี้ว่ามันอร่อยดี นี่มะนาวหั่นไว้เพียบเลย ชอบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ต้นหอมผักชีซอยพร้อม หอมแดงเหลือหัวเดียว ก็ใส่แค่หัวเดียวพอ
Especially with one who was my sister. Now and the book shelter. I'm losing, I'm losing
รวนหมูสับ ใส่ผงลาบ ใส่น้ำหน่อยคลุกคลิก มันจะได้เข้าน้ำเข้าเนื้อกัน ใส่พริกป่น บีบมะนาวเยอะๆ เดี๋ยวเตรียมปิดเตาใส่ท็อปปิ้งได้เลย ต้นหอมผักชีซอยหอมแดง จบแค่นี้ก็เป็นลาบแล้ว ไม่ต้องมีใบสะระแหน่ด้วย มันก็จะไม่ค่อยออกแนวลาบ มันจะเหมือนยำหมูสับเนาะ น้ำปลา เย้ เสร็จแล้ว แค่นี้ก็ได้แล้ว จะเป็นลาบหมูหรือเรียกว่ายำหมูก็ได้